new holland คันงามนะครับคันนี้ส่ง FC ทาง บ้านผืออุดรธานีนะครับ คนซื้อนะครับคนซื้ออยู่อิสราเอลนะครับคนรับรถนะครับก็อยู่บ้านผือนะครับก็ซื้อแบบออนไลน์นะครับไม่ได้มาดูรถนะครับโอนเงินมามัดจำนะครับคันนี้300กว่าชั่วโมงงานซื้อออนไลน์ได้ครับ <laughs> มาดูรถก็ได้นะครับก็คือสภาพเขาสวยอยู่แล้วนะครับมาดูก็ได้ไม่มาดูก็ได้นะครับอ่ะคันนี้จัดส่งนะครับพร้อมดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผานหลังนะครับเป็นผานบุกเบิกใหม่นะครับของบูซีรีส์นะครับผานพวนใหม่นะครับ5จานของบูซีรีส์นะครับก็จะเป็นผานตรงยี่ห้อของ new holland เขานะครับไปเบิก ที่ศูนย์มาให้นะครับก็หลังตอนไปส่งนะครับก็จะไปเบิกผานให้นะครับก็ขอบคุณ FC ทางอิสราเอลขอบคุณ FC ทางบ้านผืออุดรธานีนะครับรถสวยๆขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ new holland สวยๆนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 คันเหลืออยู่ 4 คันนะครับเป็นขนาด 40 แรงม้านะครับ40 แรงม้า TT 3.40 นะครับล้อดำล้อขาวนะครับล้อขาวล้อดำนะครับ400,000 XX นะครับ 400,000 XX อ่ะราคาไม่แจ้งครับชอบจริงอยากได้จริงโทรมาเดี๋ยวเซลล์ว่าลดให้นะครับ400,000 XX เป็นรถปี 6667 นะครับล้อขาวเป็น 67 ล้อดำเป็นปี 66 นะครับ แล้วก็ new holland นะครับTT 2.50 400,000 XX เหมือนกัน <laughs> ครับอยากได้ก็โทรมานะครับคันนี้ก็สภาพสวยเลยนะครับเป็นรถปี 67 ครับชั่วโมง 200 กว่านะครับ400,000 XX เหมือนกันจอห์นเดีย300,000 XX <laughs> นิวฮอลแลนด์ครับคันนี้ 65 แรงครับ600,000 XX ครับก็ 650,000นะครับก็ราคาก็แจ้งกันทุกวันนะครับก็ขายคันเดิมนะครับคันไหนที่ยังไม่ได้ขายก็บอกราคาย้ำทุกวันนะครับMU57 ครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับราคาสดอยู่ที่ 690,000 บาทมีส่วนลดให้ถ้าซื้อสดนะครับ คันนี้ 72 แรงนะครับ 490,000 นะครับถ้าซื้อสดก็มีส่วนลดให้เหมือนกันแต่คันนี้ขายสดนะครับ <laughs> จำสลับกันนะครับ คูโบต้า 50 แรงเหลือ 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือ 12 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 420,000 บาทนะครับอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็มียันมานะครับยันมา มีหลายราคาเลยยันมานะครับ ราคาเริ่มต้นที่51 แรงนะครับราคาเริ่มต้นที่ 330,000 บาทนะครับลูกค้าจะฟรีดาวนะครับก็จัดไปลูกค้าจะดาวต่ำๆก็จัดไป 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากเก็บงานอย่างดีนะครับใส่ท่อไอเสียใส่หน้ากากครับเช็ครั่วซึมคันไหนยางไม่สวยยางใหม่4เส้นจัดไปนะครับ สนใจก็อุดหนุนกันนะครับรถแทรกเตอร์เยอะจริงๆรถแทรกเตอร์เยอะจริงๆนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับขายทุกวันนะครับ ก็ ขายทุกวันนะครับ ส่งกันทุกวันนะครับอ่ะ FC อยากได้ลูกค้าอยากได้ก็โทรมานะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC อิสราเอล ขอบคุณ FC ที่กำลังดูรถนะครับ ขอบคุณมากนะครับ